ท่านเทวาผู้ทรงความยุติธรรม หม่อมฉันอยากมาทวงความยุติธรรมของหม่อมฉันคืนเจ้าค่ะ
อุบล เจ้ากำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เจ้ารู้หรือไม่ ที่อัคนีต้องตัดสินใจแบบนี้ ก็เพราะรักเจ้ามาก การที่ปกป้องเจ้า ก็เพราะรักเจ้า ไม่อยากให้เจ้า ตกเป็นเฉลยเหมือนหญิงอื่น ไหนไหน กรุงศรี จะต้องแตก ต้องแตกอยู่แล้ว
ไม่จริงเจ้าค่ะ เขาผู้นั้นไม่เคยมีความจริงใจต่อลูก เขาไม่เคยรักษาสัจจะวาจาที่เขาให้
แต่อัคนี เขาก็ได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชาย เสียสละชีวิต เพื่อบ้านเมืองไม่ต่างกับเจ้า
แล้วเหตุอันใด เขาต้องทำเช่นนี้กับหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ก็เพราะเขารักเจ้า ไม่อยากให้เจ้า ต้องเป็นเฉลย ถ้าหากเจ้า ต้องการที่จะหลุดพ้นจากตรงนี้ เจ้าต้องหาคนที่ ต้องมาเป็นตัวแทนเฝ้าสมบัติอยู่ตรงนี้แทนเจ้าเท่านั้น เจ้ามีสิทธิ์เลือก อุบล
ท่าน ท่านผู้ทรงความยุติธรรม ในเมื่อ ข้าเป็นคนทำร้ายจิตใจของอุบล เป็นคนฆ่าอุบล ข้าขอจองจำ และทำหน้าที่ตรงนี้ แทนอุบลเองเจ้าค่ะ
ไม่เจ้าค่ะ ข้า ขอทำหน้าที่นี้ต่อไปเจ้าค่ะ
เจ้ามีสิทธิ์เลือก เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ หรือเลือก คนที่จะมาอยู่แทนเจ้า แล้วเจ้าก็จะได้พบ ภูมิใหม่อุบล เจ้าจงเลือก ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าเป็นผู้ถูกเลือก แต่เวลานี้ เจ้า ต้องเป็นผู้เลือกเท่านั้น
ให้ผมอยู่แทน ผมเป็นคน ฆ่าอุบล ให้ผมทำหน้าที่ตรงนี้แทนอุบลเถอะ ท่านประสงค์ความยุติธรรม
ไม่ค่ะ ทิพย์จะทำหน้าที่แทนอุบลเองค่ะ
ทิพย์
ทิพย์ขอทำหน้าที่ แทนอุบล ได้ไหมคะ
ทิพย์ มันไม่เกี่ยวกับทิพย์เลยนะ
ทิพย์ ถ้าหากเจ้ายอมเสียสละในครั้งนี้ เจ้าจะได้ เสวยทิพสมบัติที่อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าชาตินี้ หรือว่าชาติไหนๆ เจ้าจะได้พบสมบัติ ที่เจ้าเฝ้าอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่จะทำหน้าที่แทนเอง
ไม่ ทิพย์ยอมเจ้าค่ะ
คนผู้นั้น ต้องเป็นคนที่อุบลเลือกเท่านั้น
เจ้าค่ะ หม่อมฉัน ขอทำหน้าที่นี้ไปชั่วกับชั่วกันเจ้าค่ะ พ่อแม่น้อง
อุบล พี่จำทุกอย่างได้แล้ว พี่ขอโทษ ไม่ต้องเสียใจอีกแล้วนะ ต่อจากนี้ พี่จะถ่ายทอดหน้าที่นี้ แทนน้องเอง
ไม่ยอม จะทำหน้าที่นี้ต่อไป
ไม่ได้อุบล ท่านส่งความยุติธรรม ให้ผมได้ทำหน้าที่ตรงนี้ และได้ชดใช้กรรมตรงนี้แทนอุบลด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ไม่เจ้าค่ะ ข้าจะทำหน้าที่นี้เป็นชั่วกับชั่วกัน
ให้ผมทำหน้าที่ตรงนี้เถิด
อีเท่ ออกมาเลย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเราต้องได้สมบัติสมบัติทุกวันทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อุบล
โอ้โห
เจ้าทำหน้าที่ของเจ้าได้สิ้นสุดลงแล้ว
ตายแล้ว เห็นไหม
ความรักของพวกเจ้า เราเห็น มีผู้จะมาทำหน้าที่แทนเจ้าแล้ว
โอ้โหทำไม
ผู้ที่ โลภในสมบัติ หน้าที่ รักษาสมบัติต่อไปจากเจ้า นั่นคือเจตุน ผู้จะต้องรักษาสถานที่แห่งนี้ และสมบัติแทนเจ้าต่อไป ขอให้พวกเจ้าทั้งสองคน จงโชคดี
เป็นมหากรุณาธิคุณเจ้าค่ะ
ท่านผู้ทรงความยุติธรรมครับ ถ้าผมกับอุบล จะได้คู่กันจริงๆ ผมต้องรออีกกี่ปีอะครับอุบลถึงจะมาเกิดใหม่ ตอนนี้ผมยี่สิบแปดแล้วครับ ถ้าอุบลมาเกิดใหม่ กว่าจะเป็นสาว ผมจะไม่สี่สิบห้าหรอกครับท่านผู้ทรงความยุติธรรม พี่ผมหวังว่าเขาจะชอบผมไหมครับ อุบล จะจำพี่ได้ไหมถ้ามาเกิดใหม่
ข้าก็ไม่รู้
เอา เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ทรงความยุติธรรม ไม่ต้องให้อุบลมาเกิดใหม่หรอกครับ อยู่ในร่างผีผมก็เอาได้ครับ ทิพย์ พี่รู้ว่าเธอสองคน แอบชอบกันมานานแล้ว
พวกเจ้าสองคน จะต้องมาหยุดความรักของข้า ข้าขอ อย่าเป็นแบบนั้นเลย เพราะข้ารู้ว่าการที่ต้องสูญเสียคนที่รัก มันเจ็บปวดมากขนาดไหน ข้าขอให้พวกเจ้าทั้งสองคน มีความสุขดีนะ สิ่งที่ข้าทำกับพวกเจ้า ไม่ว่าจะในชาตินี้ หรือในชาติที่แล้วมา ข้า ขอให้พวกเจ้าอโหสิกรรมให้กับข้าด้วยนะ
อุบล พี่อโหสิกรรมทุกอย่างให้อุบลหมด ท่านผู้ทรงความยุติธรรมครับ ท่านอย่างเงียบสิครับ ฮะ ไปแล้วเหรอแม่งมัน อุบลดื้อมากเลยครับท่านผู้ทรงความยุติธรรม มันสมควรจบได้แล้ว จะมาจับมือเรากับทิพย์ใส่กันแล้วเสกคู่ใครอ่ะ
นี่เจ๊
มันไม่ใช่
เรา
อุบลต้องฟังความจริง
เรารวยมาก
รวยมากมาย
เราต้องรวยสิ
ใช่
ใครจะรวยเท่าเราดูสิ มงกุฎทอง
ดูสิ
กับเรา
มึงดูสิเขากอดกัน
เจ้า
อะไรหรือ
จนป่านนี้
อะไร
เออ
ยังไม่รู้ผิดชอบชั่วดี
ถ้าจะรู้อะไรตอนนี้จะไม่ดูเรื่องแล้ว
เป็นอะไรทำไมไม่รู้เรื่อง
รวย
รวย มารวยแล้วเราฉันก็ไม่พูดกับใครเออ จะมาเออคอ
แกจะปาดคอใคร
ปาดคอตัวเองเออ จะปาดเออ
จะมาปาดคอฉันไม่ได้นะฉันไม่อยากตายรอบสอง
ฉันรอบสามแล้วนี่อืมเรารวยแล้วนะ
เพื่อ
ดูเตยเลย
เดี๋ยวเพื่อความโกรธแค้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือไว้ถือไว้
อะไรอ่ะ
พระบิดา
เออจะมาเออ
หัวเราะทำไม
โอ้ยลำโอ้ยจะมาเออ
ร้องอยู่นั่นแหละ
อุบล
เดี๋ยวฟันปลอมแกก็หลุด
อุบล ยังไม่หายโกรธอีกหรือไง หายโกรธยัง
เธอจะไปเกิดใหม่ไม่ใช่หรอ
ใช่ฉันไปเกิดแล้ว
เธอชื่ออุบลอะไรนะ
อุบลราชธานี
อุบลสายันเซา
เอาเอาชื่อพวกฉันไม่ได้ทำไม
อะไร
พวกฉันกำลังจะพูดว่าพวกฉันชื่ออุบลสายาซาว
ฉันก็อุบลเหมือนกันแหละ
ใช่
อุบล
อุบลอะไร
อุบลมดมณี มดอุบลมณี
อุบล จะอโหสิกรรมให้เขาได้ไหม หายโกรธยัง
เออจะมา
เดี๋ยว อะไรนะ
หายงอนก็ได้
ดูว่าจะไม่หายงอนซะละ
หอมแก้ม
หอมอะไรวะ
ตายได้ตายโหงหอมแก้ม
แต่หน้าพี่มาพี่จะไม่กล้าหอมได้ไง
หอมแก้ม
ปากดำเลย
เลยหอมแก้มที่ออกหอมแก้มที่ออก
ปากก็ไม่ด
ที่ออกหอมแก้มเพื่อนตัวเดียว
หอมขึ้นเลยพี่หลอด
ำจบแล้ว
จะมา
อีนี้มึงเป็นผีพ่อสมบัติแล้วมึงเดินลงมาทำไม
แม่เห็นไหมต้องนั่งอยู่นั่นเลยเนี่ย
แม่แม่ แม่ มาเอาโซ่ขั้วเพื่อนมาดูมันสิลองขั้วเงี้ยเงี้ยน่ะ
เออจะมา ยังไม่จบ
อย่าเก่ง
เอาคืนนี้
อย่าเก่งรู้ไหมว่าเวลาลิฟต์มันหวบลงมา
อย่านะ
มันจะเจ็บขนาดไหน
ใช้เชือกแตกเลยนะ
เอาขึ้นไปอีกแม่
พอแล้ว
แม่เอาขึ้นไปอีกแม่
พอแล้วขาจะสั่นแล้วเนี่ย
เอาขึ้นไปอีก เอาขึ้นไป
ไม่เป็นไรฉันรวย
เอา